สองถึงสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.อำเภอปะเหลียน จัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนปะเหลียนผดุงศิษย์ ห้าถึงหก มีนาคม ผู้บริหารพร้อมด้วยคณะครู เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตร การเป็นวิทยากรกระบวนการ และความฉลาดทางดิจิทัล แปด ด้าน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้บริหาร ครูและนักศึกษาเทียบระดับสกร.อำเภอปะเหลียน ร่วมสัมมนาทางวิชาการ ผู้ผ่านประเมินเทียบระดับการศึกษาครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมวัฒนาปาร์ค อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้บริหารพร้อมด้วยคณะครู เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ ขับเคลื่อนการดำเนินงานระบบห้องเรียนเสมือนจริง ตรัง Learning ตรัง Learning System ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการสกร.อำเภอปะเหลียน เข้าร่วมประชุมสัมมนา เรื่องการรับฟังความคิดเห็น และเสริมสร้างความรู้ด้านกฎหมาย การศึกษา และกฎหมายที่เกี่ยวข้องภาคใต้ ณ โรงแรม บี พี Grand Tower อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้บริหารและคณะครู นำนักศึกษา ร่วมจัดกิจกรรมและแสดงผลงานโครงการ Open House สกร.จังหวัดตรัง สองพันยี่สิบสี่ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต ณ ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน ไลฟ์สไตล์ตรัง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.อำเภอปะเหลียน ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการ แนะแนวช่องทางการศึกษาต่อ และแนวทางการประกอบอาชีพให้กับนักศึกษาสกร.อำเภอปะเหลียน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมอำเภอปะเหลียน ตำบลท่าข้าม อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหารและคณะครู ร่วมโครงการอบรมวิทยากร ยุวกาชาด รุ่นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบทับตงสาม จังหวัดตรัง ณ ปากเมงรีสอร์ท อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง